นะครับ สวัสดีครับผม ขึ้นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับผม ต่อไปนะครับผม เบิ่งภาพบรรยากาศยามมื้อแลง ภาพบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม มื้อแลง แสงทอง สาดส่องลงมาว่าซั่นนะครับ นี่หน้าตากล้า โอ้ น้ำก็จะเริ่มอั่งขึ้นมาหลายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ น้ำอยู่นี่ เริ่มอั่งกันมาหลายแล้ว ปลาก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มอั่งขึ้นมา ปลาก็จะเริ่มมีนะครับ ปลาก็จะ โอ้ย ก็จะยกย่อ โอ้ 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 ข้าวเขียวดีครับ มาฟ้ามาตั้งนี่ เพราะว่าหญ้าเขาเจ้าตัดหญ้าอยู่บ่เซา สวรรค์เขา สวรรค์เขาเขาเจ้าครับผม นี่ก็มีงัวมีควายนะครับผม ครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ แต่ตัดกับภาพบรรยากาศงามๆ นะครับผม เอ้ย คักเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม